เดือน สี่ นั่นสำหรับพระเราเนี่ยก็เป็นวัน ท้ายสุดของการได้อานิสงส์ กฐินนะ ถ้าได้รับการกฐินมา หลังจากออกพรรษามาได้รับ อานิสงส์ ของพรรษาเดือนหนึ่ง แล้วก็ได้ส่งของการอนุโมทนากรานกฐินอีกสี่เดือนครึ่งนะ นั่นก็สิ้นสุดวันนี้นะ สิ้นสุดวันนี้ก็คือว่า อานิสงส์ทั้งห้าอย่างนั้นก็หมดไปด้วยนะ โดยเฉพาะในส่วนของการถือผ้าครอง ครบสามไตรนี่ นั่นก็ต้องรักษาผ้าครองตัวเองนะ ก่อนอรุณขึ้นก็ไม่อยู่ปราศจากไตรจีวร แต่ช่วงนี้ก็เริ่ม กลางวันเริ่มมากนะ เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนฤดูร้อนแล้วนะ กลางวันเยอะก็ มันจะแจ้งเร็วนะ บิณฑบาตประมาณสักหกโมงห้านาทีนี่ก็สว่างละนะ เวลาก็เลื่อนลงมาแต่ก่อนเนี่ยหกโมงยี่สิบนะ หกโมงสิบห้า หกโมงยี่สิบกว่าจะแจ้ง อันนี้ก็หกโมงห้านาทีก็ ออกบิณฑบาตได้แล้วนะ ดังนั้นวันพระหรือว่าวันธรรมสวนานี่ก็ เป็นวันที่ ทั้ง อุบาสกอุบาสิกาภิกษุ ต่างขวนขวายในกิจ ในการประกอบ คุณงามความดีต่างๆเรียกว่าเป็นพิเศษนะนะ ดังนั้นถ้าเราจะรักษาซึ่ง พระ ศาสนาไว้ได้นี่ก็ ช่วยกัน ในการ รักษา ในการศึกษาในการเรียนรู้นะ อันนั้นหลักในการ ถ้าพวกเราช่วยกันรักษาพุทธศาสนานี่ก็ อยู่ในช่วงอายุเราอะนะ ถ้าตามคัมภีร์อรรถกถาก็บอกว่า ห้าพัน ปีอะนะ อันนั้นนี่ถ้ายังมีผู้ที่ศึกษาเล่าเรียน ภาคเพียรปฏิบัติเดินตามมรรคมีองค์แปดอยู่เมื่อนั้น <coughs> โลกนี้ก็ จะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะนะ มันก็ช่วยกัน ศึกษา อันนี้เรื่องของตัวศาสนาจริงๆนี่ก็ มีอยู่สามอย่างด้วยกันนะนะ ก็คือเรื่องของ หลัก ปริยัติธรรมนะปริยัติศาสนา ก็คือการศึกษาเรียนรู้นะ การศึกษาเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พระ พระวินัยพระสูตรเนี่ยนะ โดยการที่เราได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ทั้งพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมมาแหละที่เราได้ศึกษา เรียนรู้กัน งั้นถ้าเรา ได้ศึกษาเรียนรู้เราก็จะไม่ด้นเดาเอาเอง นะ นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พระวินัยนะก็ นะบัญญัติในการประพฤติปฏิบัติตนนะนะ พระสูตรก็กล่าวถึงเรื่องของเรื่องราว ต่างๆมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาขึ้นมานะแล้วก็พระอภิธรรมอย่างนี้นะศึกษาเรื่องของ จิตเจตสิกรูปนิพพานนะนะ ยกเว้นปุคคลบัญญัติ นะ นั้นเราเราศึกษาเรื่องนี้ เราก็จะรู้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะเรื่องของ จิตนี่เป็นยังไงแล้วก็ต้องศึกษาให้มันรู้นะนะ ว่าธรรมชาติใด ธรรมชาติที่มันรู้อารมณ์ธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิต นั้นจิตนี่อยู่ปราศจากอารมณ์ไม่ได้ ต้องมีอารมณ์อยู่เสมอ แม้กระทั่งอารมณ์ว่างก็ตาม อารมณ์ว่างก็ถือว่าเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งนั่นแหละ นั้นในจิตนี่มีหน้าที่ในการรู้อารมณ์ นะเป็นต้นเหตุให้ นะเจตสิกได้รู้อารมณ์คล้ายๆกัน นะแล้วก็ ทำให้สิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะวิจิตรพิสดาร อันนี้คือหน้าที่ของจิต คือลักษณะของจิตอยู่สามอย่างนี่แหละ อันนั้นทุกคนนะมีจิตอยู่แล้วทุกคนนะนะ มีจิตอยู่แล้วทุกคน มันก็ทำหน้าที่สามอย่างนี่แหละคือรู้อารมณ์อยู่เสมอ นะเป็นผู้นำที่ทำให้เจตสิกนั้นรู้อารมณ์คล้ายๆกัน นะแล้วก็ทำให้ โลกนี้มันวิจิตรพิสดารนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะนะ นะส่วนเจตสิกนั้นก็เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิตนั่นแหละ นะ เกิดดับพร้อมกัน อาศัยวัตถุอย่างเดียวกันที่อยู่เดียวกันอย่างนี้ นะ ส่วนรูปก็เป็นธรรมชาติที่ ดับไปตามนิโรธาปัจจัย ธรรมชาติใดที่ มีความกระทบนะมีความดับเสื่อมสลายไปด้วยความเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยนะ ธรรมชาตินั้นชื่อว่ารูปนะ นั้นมีความดับไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ นะส่วนนิพพานนั้นก็มีสันติลักษณะ ถ้า ว่าโดยลักษณะก็มีสันติลักษณะ ถ้าว่าโดยสภาวะก็มี นะสอุปาทิเสสนิพพาน นะกับอนุปาทิเสสนิพพาน มีอยู่สองนะ ว่านิพพานที่ว่าเป็นกิเลสนิพพานประการที่หนึ่ง แล้วก็ขันธ์นิพพานประการที่หนึ่ง นะถ้าโดยว่าโดยอาการที่เข้าถึงนี่ก็เข้าถึงได้สามทาง นะเป็นเข้าถึงด้วย การเห็นอนิจจังเนี่ยนะ ก็คือเข้าถึงด้วยศีลนะนะถ้าใครที่ รักษาศีลประพฤติปฏิบัติมาเนี่ย นะเห็นความ ไม่เที่ยงนะเห็นความเป็นอนิจจังอย่างนี้ นะ หรือว่าเข้าถึงด้วย สมาธิ เห็นความทุกขัง เห็นความอัดความแน่นความที่เป็นทุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ขึ้นมา ก็เข้าถึงสภาวะนิพพานได้ หรือว่าเข้าถึงด้วย ปัญญาอย่างนี้ หรือว่า เข้าถึงด้วยความ ที่ พุทธประพฤติปฏิบัติมา อาศัยปัญญาในการเข้าถึง เรื่องของปัญญาเรื่องของ อนัตตานั่นเองนะ นั้นในสภาวะของนิพพานก็เข้าถึงได้สามทางนี่แหละ เข้าถึงทางอนิจจังบ้างทางทุกขังบ้างหรือว่าทางอนัตตาบ้าง นะนิพพานหนึ่งนิพพานสองนิพพานสามอันนี้ ว่าโดยลักษณะ นะว่าโดยสภาวะว่าโดยวิธีการเข้าถึงนะ อันนี้คือหลักของ ปริยัตินะ เราก็ต้องศึกษาได้เรียนรู้เข้าไว้ทีนี้ ปริยัติศึกษา นั้นส่วนปฏิบัติศึกษาเนี่ยก็คือ เรื่องของที่เราได้ลงมือละทีนี้ก็คือลงมือในการรักษาศีล ลงมือในการให้ทานลงมือในการรักษาศีล ลงมือในการที่จะ ปฏิบัติสมถกรรมฐานแล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน นะ อันนี้คือเรื่องของปฏิบัติปฏิปติ ในการเข้าถึง อะไรคือ หลักปฏิบัตินะ อะไรคือ สมถกรรมฐานอะไรคือวิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้เราก็ต้องรู้ นะอันนี้เป็นตัวศาสนา เป็นตัวที่เราจะดำรง รักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้นะ ส่วนปฏิเวทนะปฏิเวทก็พูดถึงเรื่องผลจากการปฏิบัตินั่นแหละ ก็คือตัวฌานเนี่ย ตัวมรรคผลนิพพานอันนี้เป็นตัวปฏิเวทนะ อันนั้นนี่สมถะก็เป็นเหตุนะตัวฌานก็เป็นผลใช่ไหม ถ้าวิปัสสนาเป็นเหตุนะตัวมรรคผลนิพพานก็เป็นผลอย่างนี้ อันนั้นทั้ง ปริยัติสัจธรรม ปฏิบัติสัจธรรมแล้วก็ ปฏิเวทสัจธรรมอย่างเนี้ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็น หลักพระศาสนา ที่ว่าเราจะสามารถที่จะ เข้าถึงประพฤติปฏิบัติรักษาสิ่ง เหล่านี้ไว้ได้ ดังนั้นถ้าชาวพุทธเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้นะไปคิดด้นเดาเอาเองอย่างเนี้ยมันก็คนละเรื่องกันเลย นะเราก็เป็นแค่ชาวพุทธแต่ใน บัตรประชาชนอย่างเดียวอะนะตื่นขึ้นมาก็ ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ได้มีหลักในการดำเนินชีวิตของเราเลย หรือว่าไปกราบพระบางทีก็ นะกราบไม่ถูกกราบไม่เป็นกัน นะกราบพระก็กราบแค่ทองเหลือง แค่อิฐแค่ปูนแค่นั้นเองนะเพราะว่าเรากราบไม่ถึงกราบไม่ถูก นะ เรากราบไปในลักษณะของการวิงวอนอ้อนวอนร้องขอบางที ให้ท่านดลบันดาลให้ เราได้ประสบความสำเร็จต่างๆในชีวิตนะนะ แต่ว่าเราไม่ได้นำเอาหลักปริยัติ ศาสนาปฏิบัติศาสนา มา ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ และก็มาลงมือในการประพฤติปฏิบัติ อันนั้นพุทธศาสนานี่เป็น กรรมวาทีนะวิริยะวาทีกิริยาวาทีนะ เป็นพูดถึงเรื่องของการลงมือกระทำผลของการกระทำ พูดถึงเรื่องของความภาคเพียรที่เราจะประสบความสำเร็จได้นี่ ก็อยู่ที่เรานั้นภาคเพียร ตั้งใจด้วยตัวเองนะ กิริยาวาที พูดถึงเรื่องของ การทำสักแต่ว่าทำนะเข้าถึงหลักความจริงอันประเสริฐนะที่มันสามารถ ให้เรานั้นหลุดพ้นได้นี่ อันนี้นี่คือเราได้ ศึกษาที่แท้จริง นั้นศาสนาอื่นนี่เขาจะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบางทีเขาไม่มียูนิฟอร์มอย่างนี้นะทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็น ผู้เผยแผ่เป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้เข้าถึง นะของเขา แต่บางทีเรา นี่ชอบมาแบ่งบางที แบ่งแล้วก็เป็นการผลักภาระด้วย ว่าต้องหน้าที่ในการดูแลพระศาสนาเนี่ยต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งนะ เนี่ยซึ่งที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ฝากไว้กับพวกเราทุกคนนั่นแหละทั้ง ภิกษุนะ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต่างๆนี่ หรือสามเณรอย่างนี้นะ ก็ทุกคนนะล้วนแล้วแต่มีบทบาท แล้วก็มีหน้าที่ในการช่วยกันทนุ บำรุงพระพุทธศาสนา ทำตามหน้าที่ของพวกเรา ในการศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ไปเป็นวัน บวชมาอยู่ไปวันๆไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ลงมือปฏิบัติอย่างนี้ มันก็ขาดทุนนะ นะ ก็ถือว่าเราไม่ได้ ช่วยกันรักษา นะเพียงแต่ว่ามา แค่เป็นยูนิฟอร์มเฉยๆอย่างนี้ นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ดำรงอยู่ได้ยากแหละ ไม่ต้องรอให้ถึง ห้าพัน ปีหรอกอย่างนี้ นะใน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี่ก็ ผิดเพี้ยนกันไปเยอะไปมากนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาให้ ได้เข้าใจให้ได้ เรียนรู้นะ ดังนั้นนี่ เรื่องของธรรมะเนี่ยมันก็มีอยู่สองระดับนะทั้งตัวที่เป็น สภาวะสัจจะ อริยสัจจะอย่างนี้นะแต่ความจริงโดย สภาวะว่าโดยกุศลอกุศล ต่างๆนะ กุศลนะ มีผลก็คือความฉลาดนะความ พ้นจากความทุกข์ อกุศลก็อยู่ในทางที่มันตรงกันข้ามนะ มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาขึ้นมา ในสมมติสัจจะที่เราได้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ทำไปตามสมมตินะนะ ก็ต้องยอมรับในส่วนนี้นะ และส่วน สภาวะสัจจะก็พูดถึงเรื่องของหลักอริยสัจละทีนี้ก็คือความจริง มีทุกขสัจจะเนี่ยนะความจริงอันประเสริฐนั่นคือความทุกข์ นะความที่มันเปลี่ยนแปลงนะความที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ นั้นทุกขสัจจะนี่เป็นความจริงโดยสากล ไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลาม นะ พราหมณ์ฮินดูโซโรอัสเตอร์นะซิกอะไรก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้ของกฎธรรมชาติเหล่านี้ นะก็คือเป็น สภาวะสัจจะความจริงโดยสภาวะของมัน มีความมีทุกขสัจจะนี่แหละนะ เป็นต้นนะนะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมี สมุทัยสัจจะใช่ไหมล่ะเหตุให้เกิดความทุกข์นี่มันมาจากไหน อันนั้นถ้าเราจะแก้ทุกข์เรานี่เราก็ต้องเข้าใจเข้าใจเหตุของความทุกข์ก่อน นะส่วนมากเราชอบไปแก้กันที่ตัวทุกข์นะ เราไม่ได้แก้กันที่ตัว สมุทัยสัจก็คือเหตุให้มันเกิดทุกข์นะ นั่นเหตุให้มันเกิดทุกข์ก็คือตัวตัณหานั่นแหละนะ ตัวตัณหาเป็นตัวสร้างภพสร้างชาตินะเป็นตัวพาให้เราเกิดให้เราตายนี่นะเป็นตัว เหตุให้มันเกิดความทุกข์ขึ้นมา นั้นถ้าจะดับนั้นก็ดับที่ตัณหา ไม่ว่าจะเป็นตัวกามตัณหา ความทะยานอยากไปในกามนะ ในรูปเสียงกลิ่นรสนะสัมผัส อันน่าใคร่น่าพอใจเนี่ยนะ มันก็มีอยู่สองอย่างนะมีกามวัตถุกับกามกิเลสเนี่ย ถ้าเราจะแก้เนี่ยเราก็แก้ที่กามกิเลสนะเราไปแก้ที่กามวัตถุไม่ได้ ไปแก้รูปให้สวยให้มันงามให้ เสียงเพราะๆนะกลิ่นหอมๆรสอร่อยสัมผัสดีๆอย่างเงี้ย ก็คือสภาพของ กามคุณนี้มันก็เป็นธรรมชาติของมัน ที่ว่าเรานั้นเป็นเครื่องอาศัยนะ อันนี้เราแก้ไม่ได้แต่สิ่งที่เราควรแก้ไขก็คือตัวกามกิเลส ก็คือความ ที่มันกำหนัดยินดี ในกามวัตถุนั้นนะ อันนี้เราต้องแก้ตรงนี้นะ อันนั้นความทุกข์ทั้งมวลนี่มันก็ ดับได้ด้วยการที่เราเข้าไปละตัวตัณหาตัวนี้แหละ ตัวกามตัณหา ตัวภวตัณหา ทีนี้ความมีความเป็น นะความที่จิตมันทะยานอยากไปในภาวะ นะพอใจพึงพอใจในความมีความเป็นของเรา มันเกิดความพึงพอใจขึ้นมาเนี่ยมันก็ เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ละทีนี้ นะพอใจในอะไรล่ะพอใจใน นะ ความ อัตภาพพอใจในอัตภาพพอใจในความ ดีความหล่อความรู้ความรวย นะพอใจในความ สะดวกสบายขึ้นมาอย่างนี้จิตมันเกิดความกำหนัดยินดี นะเกิดความ นะทะยานอยาก ในสิ่งนั้นๆนะเป็นภวะตัณหา ความทะยานอยากในความมีความเป็น นะอันนี้คือตัวตัณหาที่เราต้องละนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัววิภวะตัณหาทีนี้ นะความปฏิเสธ ความยินร้ายในสภาวะนะ อย่างเช่นความไม่พึงพอใจในความมีความเป็นของตัวเอง ไม่พอใจในรูปร่างหน้าตา ไม่พอใจ ในความแก่ไม่พอใจในความเจ็บป่วย ไม่พอใจในความ ทุกข์ทรมาน ของตัวเอง ไม่พอใจในความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ประสบสิ่งอันไม่เป็นที่รักอย่างนี้ นะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็ไม่ไม่ไม่พอใจในสิ่งนี้ นะอันนั้นความไม่พอใจเนี่ยก็เป็นตัณหาอีกอย่างหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเราต้องละนะ นั้นถ้าเราละก็คือเราละความไม่พอใจตรงนี้แหละ อย่างเช่นมันป่วยอย่างนี้มันป่วยมันคือเรื่องของความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งเราไปละไม่ได้นะ ถ้าเราจะละเราก็ละที่ความไม่ต้องการให้มันป่วย เราไปละตัวนี้นะไม่ใช่ว่าไปละความไม่อยากให้มันป่วย มันละไม่ได้เพราะว่าร่างกายนั้นมันเป็นรังแห่งโรค นั้นเวลากรรมทำงานมันก็ทำงานที่กายที่ใจนี่แหละ นะมันไม่ได้ทำงานที่อื่นเพราะว่ามันก็ใช้สมมติสัจจะเนี่ยในการทำคุณงามความดีต่างๆ แม้กระทั่งความดีก็ตาม มันมันส่งผลมันก็ส่งผลที่กายที่ใจเรานี่แหละ เวลาเราได้โบนัสเวลาเราได้อยู่ห้องแอร์เย็นๆ ได้ทานอาหารอร่อยได้ฟังเรื่องราวดีๆอย่างเนี้ย นั้นก็พึงเข้าใจว่าตัวกุศลธรรมมาที่มันกำลังทำงาน นะเป็นธรรมชาติที่เราได้สรรสร้างขึ้นมานี่แหละ นั้นอกุศลธรรมมามันก็ทำงานเหมือนกัน เวลาที่มันได้รับสิ่งที่มันเป็นอกุศล มีผลก็คือความทุกข์กุศลมีผลก็คือความสุข มันก็เกี่ยวเนื่องกัน ทั้งภวสัจจะกับอริยสัจจะ ใช่ไหม นั้นเราก็ต้องเข้าใจเรื่องราวของชีวิตเราว่าเราตื่นขึ้นมาเราตื่นขึ้นมาทำไม ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเบอเบอเออเออ นะไปกราบไหว้ก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะ ทำว่า เป็นศีลพัตตปรามาสนะ มันเป็นว่าเรารูปคำศีลพจน์กัน นะทำเรื่องราวที่มันไม่ตรงต่อกิจ ไม่ตรงต่อจิตนะไม่ตรงต่ออริยสัจนะ มันก็พ้นทุกข์ล่วงล่วงทุกข์ไปไม่ได้ ซึ่งทั้งๆที่พุทธเจ้าท่านก็บอกกล่าวไว้แล้วนะ เรื่องราวของอริยสัจเนี่ยเหมือนกับข้าวนะเราทานเราก็อิ่ม เราก็ไม่รู้จักมาฉีกฉลากทานเลยอย่าว่าแต่ทานเลย แม้ว่าจะ แกะภาชนะออกเรายังไม่รู้จักว่าจะแกะยังไงอยู่ ดังนั้นในการเรียนปริยัติก็คือการที่เราได้รู้สูตรของอาหาร นะปริยัติธรรมเรารู้สูตรของอาหารเรารู้ว่าเออไอ้นี่มันคือ ข้าวโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่อย่างนี้เราจะได้รู้ไง ว่ามันมีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ใช่พอเราไม่รู้นี่เราไปเห็น เหล้าเห็นบุหรี่เห็นยา เสพติดเห็นเห็นสิ่งที่มันเป็นโทษนะเราเห็นว่ามันดีไง เพราะเราไม่ได้อ่านว่ามันมันดีหรือไม่ดีต่อร่างกายยังไง นั้นการอ่านการรู้ ว่าอะไรคือประโยชน์อะไรคือโทษอันนี้คือปริยัติทีนี้ ปฏิบัติก็คือลงมือกิน ลงมือทานลงมือดื่ม นะหากเราคิดว่า เหล้าบุหรี่นั้นมันเป็นคุณแก่ร่างกายเรากินเข้าไปปุ๊บ โทษมันก็เกิดสิทีนี้เพราะเราไม่รู้โทษของมัน พอรู้ไม่รู้โทษก็ละไม่ได้ พอละไม่ได้มันก็เป็นโทษกับตัวเองทีนี้ ไม่รู้ว่าอาหารเนี่ยมันมีประโยชน์ นะเราก็ไม่รู้ว่าไม่รู้เลือกการกิน ไม่รู้ว่าจะกินยังไงเนี่ยนะนั้นพอเรารู้แล้วว่าอาหารนี่มันมีประโยชน์ เราอ่านฉลากแล้วเราปริยัติศึกษาแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติก็คือกิน กินน้ำที่มีประโยชน์นะกินข้าวอาหารที่มันมีประโยชน์ก็คล้ายๆกับการปฏิบัตินี่แหละ อพอเราไม่รู้ เราก็ปฏิบัติไม่ถูกอะไรคือสมถกรรมฐานอะไรคือวิปัสสนากรรมฐานก็ไม่รู้เรื่อง เหมือนกับคนที่ไม่รู้ว่า อะไรคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่นั่นแหละ นะก็ไปจับเอา อาหารไขมันเยอะๆน้ำตาลเยอะๆเค็มเยอะๆเผ็ดเยอะๆมาก็เป็นโทษสิทีนี้ เดี๋ยวก็โรคตามมาแหละทีนี้แล้วก็เบาหวานไขมันความดัน มะเร็งเนี่ยที่เราเป็นกันอยู่ใช่ไหม มันมันเกิดจากการไม่รู้นี่แหละว่ามันโทษของมัน นะนี่คือปริยัตินะก็นี่คือปฏิบัติทีนี้ก็คือการกิน ผลทีนี้คืออะไรผลก็คืออิ่มไงทีนี้ ถ้ากินสิ่งที่มันมีประโยชน์เข้าไปนะมันก็เป็นปฏิเวทธรรมเป็นปฏิเวทขึ้นมา ปฏิเวทก็เหมือนกับการที่เราอิ่มอาการของความอิ่ม รู้แล้วว่าดื่มน้ำแล้วมัน ดับกระหายคลายหิว มันก็ดื่ม นะถ้าถ้าคิดว่าเหล้ามันคือน้ำทีนี้เอามันก็เมาใช่ไหมผลมันก็เพี้ยน เพราะเราไม่รู้ไง นั่นนี่นี่ มันก็อยู่ที่เราได้ศึกษาถูกต้อง ใช่ไหม งั้นเราก็ต้องรู้ว่าเออเราตื่นมาทำไมเกิดมาทำไม จะดำเนินชีวิตยังไงให้มันตามถูกต้องตามหลักตามทาง นะอันนี้คือต้องศึกษาให้มันเข้าใจ ทั้งปริยัตินะปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทนะเราถึงจะสามารถช่วยกันดำรงพระพุทธศาสนาไว้ได้อย่างน้อยก็ในชีวิตเรานี่แหละเจ็ดสิบห้าปี นะไม่เกินร้อยปีนี่ก็จะได้ รับผลเขาเรียกว่าเป็นสามัญญผล เป็นผลอันเราจักพึงได้รับ ของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็ได้นำมาปฏิบัติได้รับผลของธรรมนั้น ตามเหตุตามปัจจัยของตัวเองนะ นั้นก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน